สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็จะมาทำคลิปนะคะ ก็ ขอบใจมากๆนะลูกที่ยัง คิดถึงแม่แล้วก็คำอวยพรของลูก ขอให้กลับไปหาลูกด้วยนะคะ ขอให้ลูก ก็ขอให้อยู่เย็นเป็นสุข ขอให้ลูกสุขภาพแข็งแรง ขอให้ท่านปู่ปาริจิตนาคราช ท่านปู่ยศสุวรรณแม่โสระพีโสรดาเจ้านางสองพี่น้อง ปู่ดำปู่ทองปู่จำลองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อยู่ในณโคกหนองนานะคะ ก็ท่านปู่ปาริจิตจงกระจัดปัดเป่า ที่ลูกสาวที่ป่วยเป็นมะเร็ง ขอให้เขาหายวันหายคืน ขอให้เขาสุขภาพแข็งแรง ครอบครัวของเขา คือลัดดานะคะ ก็มีจดหมายมาแล้วก็ ฝากเงินมาให้แม่ด้วย ร้อยห้าสิบ ร้อยห้าสิบหยวนนะคะ ก็ ขอให้กลับไปหาลัดดา ล้านเท่านะคะ ขอให้เงินไหลนองทองไหลมานี่ไหลนี้เศรษฐีร้อยล้าน ที่เขาเจ็บป่วยมาหลายปีก็ขอให้เขาหายเหมือนปิดทิ้ง สิบหกชั้นฟ้า สิบห้าชั้นดิน สิบสี่เมืองบาดาล จงบันดลบันดาลขอให้ครอบครัวของ ลัดดา ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ อยู่ที่เยอรมัน ที่แม่ไม่ได้ติดต่อลูกก็คือ ตอนที่แม่ออกมา รถ มาสองวันสามวันก็ไปเอาของก็ รถ ใหญ่พาลง เครื่องนั้นมันแตกแล้วแต่เอาซิมมันมาใส่เครื่องใหม่ แม่ก็เลยไม่ได้ติดต่อลูก เพราะว่า ไม่ ไม่มีไลน์ของลูก ถ้าลูกอยากติดต่อแม่ก็เบอร์เก่าก็คือ ศูนย์ เก้า หก ห้า ศูนย์ สาม หก สาม สี่ หนึ่ง ตามด้วย เค เอส ภาษาอังกฤษตัวเล็กก็เข้าได้นะคะ ก็แม่ก็ รักคิดถึงลูกอยู่ แต่แม่ก็มาอยู่บ้านมาอยู่กับลูก เพราะว่าลูกไม่สบาย แม่ก็เลยมา แม่ อ่าลูกไม่ต้องเสียใจหรอก แม่ไม่ได้ ฟังอะไรนะคะ คือแม่ ถ้าแม่รักแล้วแม่ก็รัก คือลูกก็คือลูก แม่จะรักและคิดถึงตลอด แต่มันติดต่อกันไม่ได้ มันอยู่ไกล อยู่ ถึงเมืองนอกนะคะ ก็อยู่ เยอรมันเนาะก็ขอให้ลูกหายไวๆเด้อ ครอบครัวของลูกขอให้อยู่เย็นเป็นสุข ขอให้หันซ้ายเงินมาหันขวาเงินเข้าเป็นเจ้าเงินล้าน ขอให้เงินไหลนองทองไหลมานี่ไหลหนีเศรษฐีร้อยล้าน มือสองข้าง อ่าลัดดาหยิบจับอะไรขอให้เป็นเงินเป็นทองปากน้อยๆของลัดดา พูดอะไรขอให้เป็นเงินเป็นทอง สี่ทิศสามทางเดินทางไปไหนขอให้ปลอดภัยไร้กังวล ให้เงินเข้าเหมือนห่าฝนอย่าเจ็บอย่าจนอย่าต่ำกว่าคนอย่าจนกว่าใคร ขอให้เฮงตลอดปีตลอดไป ขอให้สุขภาพแข็งแรง ขอให้หายจากโรคมะเร็ง ขอให้ลูกหายวันหายคืนหายแบบปลิดทิ้ง นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปขอให้ลูกมีโชคมีลาภ ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงแข็งปานฟ้ากล้าปานตะวัน นะลูก ครอบครัวของเจ้าขอให้อุดมสมบูรณ์ไปด้วยทรัพย์สินเงินทอง และความรักตลอดปีตลอดไป นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปหายโรคหายภัย หายเสนียดจังไร สุขภาพแข็งแรง ตลอดปีตลอดไปเด้อลูกเด้อ ที่ให้แม่หายนั้นก็กลับไปหาเจ้าหมื่นเท่าล้านเท่า แม่ก็รักษาตัวไป แต่คิดอยู่ในใจประมาณสิ้นเดือน แม่คิดอยู่ในใจว่าประมาณสิ้นเดือนวันที่สิบก็คงจะดีขึ้นเยอะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้มันเจ็บปวดมันก็เจ็บปวดอยู่ทุกวันทุกคืน แต่ว่าเวลาพลิกพลิกมันจะเจ็บมาก แม่ก็บางครั้งแม่ก็จะเอายาแก้ปวดเป็นเพื่อน แต่พอทนได้แม่ก็ทน บางครั้งก็ใช้ยานอนหลับบ้าง เพราะว่ามันปวดมากซี่โครงน่ะ อ่า เพราะว่าซี่โครงก็หัก อ่า นี้ก็ อ่า หูก็ฉีก คางก็ได้เย็บนะคะ แต่ก่อนไม่รู้ว่า อ่า ซี่โครงหัก พอไปถอดไหมแล้วก็ให้หมอดูอีกครั้ง ถึงรู้ว่าซี่โครงหักนะคะ มิน่าละถึงเจ็บเนาะ ก็ขอบใจลูกๆเด้อที่ส่งเงินมาให้ อ่า แม่จะได้ไปหาหมอก็วันที่ยี่สิบห้านี่แหละแม่ไป แล้วก็วันที่ยี่สิบแปดก็มาโรงพยาบาล อ่า เต่างอย เพราะว่าเข้าโรงพยาบาลสอง อ่า เข้ารักษาคือเต่างอยแล้วก็ส่งสกล ก็ต้องไปตรวจทุกครั้งที่เพื่อนสั่งนะคะ เดือนหนึ่งจะไปสามครั้งสองครั้ง แม่ก็สบายขึ้นเยอะ เดี๋ยวนี้แม่ก็สบายขึ้นเยอะ กินยากินข้าวแล้วก็กินยา ก็นอนบางครั้งก็ไม่ได้รับโทรศัพท์นะลูก แล้วก็เวลากินยากินอันนั้นเวลาเหนื่อยแม่ก็นอน ไม่ค่อยดูโทรศัพท์ แต่เครื่องอ่ามีไลน์ลูกนั้น แม่เสียใจมากเพราะว่าลดลงครั้งก่อน ตั้งแต่เดือนตุลา มันก็โทรศัพท์นั้นแตกแต่เอาซิมมันออก ก็เลยไม่มีไลน์ลูก รักคิดถึงเด้อลูกเด้อ แม่ไม่เคยลืมลูกทุก ที่แม่อ่าพบมาน่ะ ลูกก็ดีมาอ่าตลอดเลย คือช่วยเหลือแม่ตลอด แม่ไม่มีวันลืมลูกๆทุกคน ขอบใจมากๆนะลูกนะ ขอให้เจ้าอยู่เย็นเป็นสุข ขอให้เจ้าหายจากโรคจากภัยไข้เจ็บ ต่อไปนี้ลูกก็จะไม่เจ็บไม่ปวด อ่า มันจะหายเหมือนปิดทิ้ง ขอให้ท่านปู่ปาริจิตนาคราชจงกระจัดปัดเป่าให้ลูก อ่า ลัดดา เซนเลอร์เยอรมันนะคะ ก็ขอให้มีแต่ความสุขความสุขนะลูก ต่อไปนี้ลูกก็จะไม่สบาย ลูกก็จะมีแต่ความสุขความเจริญ สบายตลอดปีตลอดไป คิดอะไรก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนา แม่ก็หวังว่าลูกคงจะมีความสุขตลอดปีตลอดไปด้วยเทอญนะคะ ก็แม่ดีใจมาก แม่เห็น แม่ได้อ่านจดหมายแล้ว แม่ก็ดีใจจนน้ำตาไหล ขอให้ลูกมีความสุขตลอดปีตลอดไปนะลูก รักคิดถึงตลอดเวลา แต่ความเจ็บป่วย หรืออ่าแม่ก็มาก็ยุ่งยุ่ง ก็หาแต่เงินเนาะ แม่ก็ไม่ได้คิดอะไร ก็ถ้าลูกอยากติดต่อแม่ก็คือซิมนั้นเอามาเข้าเครื่องใหม่ ก็คือซิมเก่าก็คือ ศูนย์ เก้า หก ห้า ศูนย์ สาม หก สาม สี่ หนึ่ง ตามด้วย เค เอส นะคะ ตัวเล็กภาษาอังกฤษตัวเล็ก เค เอส ก็จะขึ้นไลน์ทันที เราก็จะคุย กันเหมือนแต่ก่อน แต่ตั้งแต่มาแล้วแม่ก็ไม่มี ไลน์ของลูก เพราะว่ารถมันลง อันนี้รถมอเตอร์ไซค์แม่ไปขายของลงคนเดียว ก็รักคิดถึงลูกเด้อ บายบายนะคะ เจอกันคลิปหน้า ขอบคุณมากเด้อลูกที่กดไลค์กดแชร์ ถึงแม้ไม่มีคอมเมนต์แม่ก็ดีใจที่ลูกยังไม่ลืมแม่ ขอบใจมากๆนะลูกนะ ก็ขอลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันคลิปหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตาม ฝากดูคลิปย้อนหลังให้ด้วย แล้วก็ฝากดูโฆษณาด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ